สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่น้องชมพู่พูดแล้ว จุดแรกที่แม่สงสัยในตัวลุงพล แม่น้องชมพู่พูดกลางรายการ จุดแรกที่แม่สงสัยในตัวลุงพลคืออะไร เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 จากกรณีของน้องชมพู่บ้านกกอก หลังจากที่เมื่อวานศาลได้ตัดสินจำคุกลุงพลเป็นระยะเวลา 20 ปี และในต่อมานั้นได้รับการประกันตัว ล่าสุดพ่อแม่ของน้องชมพู่พร้อมกับป้าถอนได้เดินทางมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย สอบถามเกี่ยวกับความรู้สึก หลังจากที่ศาลได้ตัดสินออกมาแล้วนั้น และมีอีกประเด็นคือหนุ่มกรรชัย ได้สอบถามกับแม่น้องชมพู่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปว่า แม่เคยสงสัยทางลุงพลหรือไม่ แม่น้องชมพู่กล่าวว่าจริงๆแล้ว วันที่ฝากให้ลุงพลพามาผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ตอนแรกไม่สงสัยอะไรขนาดนั้น แค่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่เขากลับมาจากโรงพยาบาล แล้วมาออกรายการ เขาไปพูดพาดพิงแอม คนที่อยู่ข้างบ้านแม่ว่า แม่สงสัยแอม ที่สงสัยเพราะเราค่อยๆเก็บคลิปข่าวต่างๆ บางสิ่งบางอย่างที่ตำรวจถามเราทำให้เราคิด และทำให้เราไปหาติดตามเกี่ยวกับคนรอบๆตัวเรา ว่ามีใครเป็นไปได้บ้าง เราจะเจอคำถามเหมือนกันคือ ใครอุ้มน้องได้บ้าง พ่อแม่หรือสดิ้ง จากคำถามนี้ทำให้เราฉุกคิดทำไมตำรวจถามพวกเราทั้ง3คนเหมือนกัน ถามว่าลุงพลอุ้มได้ไหม อุ้มได้ ป้าก็อุ้มได้ นั่นคือที่มาที่ไปเริ่มสงสัย และช่วงไทม์ไลน์ตอนนั้นคิดหนักมาก ที่จะประกาศผ่านสื่อว่าเราสงสัยไทม์ไลน์เขา เหมือนมีประเด็นข่าวออกมาว่าลุงพลไปเติมลม เราก็ถามลูกเราว่าลุงมาเติมลมไหมในระหว่างที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน ซึ่งมันมีข่าวหนึ่งที่เขาอ้างว่าลุงบอกให้สดิ้งไปตามหาน้อง เดี๋ยวแม่กลับมาแม่จะดุเอา ซึ่งเราไม่เห็นว่าใครเป็นคนให้ข่าว แต่มันทำให้เราสงสัย มีบางคำถามของตำรวจที่ถามและมันชนกับสิ่งที่อยู่ในใจเรา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ